สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูอ้นนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของส่วนประกอบของดอกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของส่วนประกอบของดอกนะคะคุณครูก็จะทบทวนให้นะคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างแล้วนะคะสิ่งที่เราเรียนไปแล้วก็คือการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะ การจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็นได้3กลุ่มใช่ไหมคะ เรามาดูกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มของพืชนะคะกลุ่มที่2กลุ่มของสัตว์กลุ่มที่3กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ เรามาดูกลุ่มแรกนะคะกลุ่มพืช กลุ่มพืชเป็นยังไงเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองสามารถเคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ด้วยตนเองไม่ได้นะคะเช่น ทานตะวันเฟิร์น ไผ่แล้วก็มะเขือเทศพวกนี้นะคะ กลุ่มที่2กลุ่มสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองสามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้แต่บางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เช่น ช้างลิง ปู ดาวทะเลนะคะ กลุ่มที่3กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองสามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้แต่บางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะเช่น เห็ดรา จุลินทรีย์ ราขนมปังและก็แบคทีเรียนะคะ เรามาดูความหลากหลายของพืชกันนะคะพืชเนี่ยเราสามารถใช้เกณฑ์ต่างๆในการจัดกลุ่มของเขาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของรากลำต้นใบนะคะ แต่ในที่นี้ คุณครูยกตัวอย่างเช่นเราใช้ดอกในการจัดกลุ่มนะคะ ถ้าเราใช้ดอกในการจัดกลุ่ม เราก็จะแบ่งได้ออกเป็นทั้งหมด 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแรกก็คือ พืชดอก กลุ่มที่ 2 พืชไม่มีดอกนะคะ เรามาดูกลุ่มแรกก่อนนะคะ ก็คือกลุ่มของพืชดอก พืชดอกจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ อันดับแรก เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะสร้างดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ 2. มีส่วนประกอบก็คือมีรากลำต้นใบและดอก พืชมีดอกจะมองเห็นดอกได้ชัดเจนนะคะ บางชนิดก็จะมีดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ นอกจากซึ่งคุณครูบอกไปแล้วนะคะว่านอกจากจะใช้ดอกในการจัดกลุ่มแล้วก็ยังสามารถใช้ลักษณะของรากลำต้นและใบเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มได้นะคะ เช่นเราใช้พืช ใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ในการจัดกลุ่มนะคะ เรามาดูกลุ่มที่ 2 พืชไม่มีดอกนะคะ ลักษณะของพืชไม่มีดอกนะคะเป็นยังไง เป็นพืชที่ไม่มีดอกเลยตลอดการดำรงชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์มีส่วนประกอบก็คือรากลำต้นและใบนะคะ เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือส่วนประกอบของดอกนะคะ เรามาดูว่า ส่วนประกอบของดอกเนี่ย มีอยู่กี่ส่วนนะคะ ส่วนประกอบของดอกนะคะ ส่วนแรกก็คือจะเป็นของในส่วนของ กลีบเลี้ยงนะคะ เรามาดูว่ากลีบเลี้ยงเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ กลีบเลี้ยงนะคะทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังตูมอยู่นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนะคะ ส่วนประกอบส่วนที่2ก็คือกลีบดอกทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่มักมีสีสันที่สวยงามหรือมีกลิ่นหอมนะคะ เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะ ส่วนที่3จะเป็นเกสรเพศผู้ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะเรามาดูส่วนประกอบของเกสรเพศผู้กันนะคะ ในส่วนนี้เราจะเรียกว่าอับละอองเรณูนะคะ ก็คือส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนของเกสรเพศผู้ก็คือก้านชูอับเรณูนะคะ ก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะคะ ต่อไป ส่วนประกอบของดอกอีกส่วนหนึ่งก็คือเกสรเพศเมียนะคะ เกสรเพศเมียเนี่ยจะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ ซึ่งเกสรเพศเมียก็จะมีส่วนประกอบลงไปอีกนะคะ ก็จะมี ตรงนี้นะคะ ในส่วนนี้เราเรียกว่ายอดเกสรเพศเมียนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าก้านชูเกสรเพศเมียนะคะ ส่วนสุดท้าย ก็จะเป็นฐานรองดอกนะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าส่วนประกอบของดอกมีอะไรบ้าง และแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะจบเนื้อหาไปคุณครูมีวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ เราไปชมกันเลย
กลีบเลี้ยง เป็นส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดของดอกไม้ มีลักษณะเป็นกลีบเล็กๆ เจริญเปลี่ยนแปลงมาจากใบ มักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มและป้องกันอันตรายให้กับส่วนประกอบต่างๆของดอกที่ยังตูมอยู่ ป้องกันอันตรายจากแมลงหรือศัตรูพืช และช่วยป้องกันการระเหยของน้ำ กลีบดอก เป็นส่วนที่อยู่ถัดกลีบเลี้ยงเข้ามากลีบดอกส่วนใหญ่จะมีสีสันสวยงาม บางทีก็มีกลิ่นหรือต่อมน้ำหวานบริเวณโคนของกลีบดอก เพื่อใช้ในการล่อแมลงให้มาผสมเกสร เกสรเพศผู้ เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้ ประกอบด้วยก้านชูอับเรณู และอับเรณู ทำหน้าที่สร้างละอองเพื่อใช้ในการผสมพันธุ์
เกสรเพศเมีย เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมีย ประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งมีลักษณะเป็นน้ำเหนียว เพื่อช่วยดักละอองเรณูและก้านชูเกสรเพศเมีย นอกจากนี้ยังมีรังไข่ ภายในรังไข่จะมีออวุล ทำหน้าที่สร้างไข่
ดอกไม้เป็นส่วนหนึ่งของพืชนะครับ ซึ่งมีรูปร่าง สี และกลิ่นแตกต่างกันออกไปครับ บางชนิดจะมีสีสันสวยงาม บางชนิดมีกลิ่นหอม เช่น ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ
ดอกปีบ
บางชนิดก็จะมีกลิ่นเหม็น เช่น ดอกอุตพิด ดอกบุก เป็นต้น บางชนิดไม่มีกลิ่น เช่น ดอกชวนชม ดอกพังพวย
เมื่อเราดูวิดีโอจบไปแล้วนะคะ เราจะมาสรุปเนื้อหาที่เราเรียนไปในเรื่องของส่วนประกอบของดอกนะคะ โดยการทำใบงานวิทยาศาสตร์ในเรื่องของส่วนประกอบของดอกนะคะ ซึ่งคุณครูจะแปะลิงก์ให้นะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปทำนะคะ เพื่อที่จะนักเรียนจะมีคะแนนเก็บนะคะ ในเรื่องของ ใบงานในส่วนนี้นะคะให้ทำอะไรบ้างนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกลิงก์เข้าไปแล้วนะคะ นักเรียนก็เข้าไปกรอกชื่อแล้วก็สกุลของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้ทำอะไรนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ นักเรียนสามารถดึงคำพวกนี้ นะคะ สามารถนำมาวางในกล่องข้อความให้สมบูรณ์นะคะ ซึ่งกล่องข้อความนี้จะเป็นในเรื่องของส่วนประกอบของดอกต่างๆนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถกดส่งนะคะ เพื่อที่จะบันทึกคะแนนนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาที่จะ ให้ความรู้แก่นักเรียนเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ